เมื่อฝรั่งหลงรักเมืองไทย จนทำให้ไม่อยากกลับประเทศของตัวเอง สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ใน อี พี นี้นะครับผมก็ได้มีคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับ หลังจากที่ฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็ได้พบกับป้าข้างทางที่ทำอาหาร จนทำให้เขาสะดุดตา แล้วก็แวะชิม เขาได้สั่งอาหารกับป้าแล้วชิมอาหารนั้น ปรากฏว่าทำให้เขาติดใจในอาหารที่มีรสชาติอร่อย และเขาก็ยังชมคุณป้าว่าทำอาหารอร่อย แล้วเขาก็ชื่นชอบมัน เขาบอกว่าเขามาเที่ยวเมืองไทย เขาหลงรักเมืองไทย และผู้คนในประเทศไทย จนทำให้เขาไม่อยากกลับประเทศของตัวเอง เมืองไทยมีเสน่ห์และมีพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดเขาเอาไว้ หลังจากคลิปนี้นะครับได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวต่างชาติมากมายมาคอมเมนต์เอาไว้ในคลิปนี้นะครับ ผมจึงได้รวบรวมคอมเมนต์ของชาวต่างชาติเอาไว้ในคลิปนี้ เพื่อให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน เพื่อให้ทุกคนได้ฟังมุมมองของชาวต่างชาติที่มีเกี่ยวกับอาหารไทยนะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมพร้อมที่จะรับฟังคอมเมนต์แล้วเราไปฟังกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ ก็ได้บอกเอาไว้ว่า แกรี่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงเป็นบล็อกเกอร์อาหารไทยอันดับหนึ่ง ไม่ใช่แค่ความเคารพที่คุณมีต่อผู้คน มีต่อวัฒนธรรม และชีวิตของคนไทยเท่านั้น มันเป็นการสาธิตให้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่อยากจะมาเที่ยวประเทศไทย ได้เห็นว่าอาหารไทยมีความอร่อยแค่ไหน อาหารไทยเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็ได้บอกเอาไว้ว่า อัศจรรย์ คุณทำได้ดีมาก ในฐานะที่ฉันเป็นเชฟและคนรักอาหารไทย ฉันชื่นชอบสไตล์และวิธีการรีวิวของคุณ คุณสามารถพูดภาษาไทยได้ ซึ่งฉันนับถือจริงๆ เราเตรียมแผนว่าจะกลับมาประเทศไทยในปีใหม่ ฉันได้เตรียมตัวและเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารไทยมากมาย เพราะฉันมีลูกสาวอายุเจ็ดขวบที่กินอาหารได้ทุกชนิด แต่ยังทนอาหารเผ็ดไม่ได้มากนัก ฉันจึงอยากจะถามคุณ และให้คุณช่วยแนะนำเมนูอาหารไทยที่เหมาะสมกับลูกสาวของฉันให้หน่อย ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า อาหารไทยดูน่าอร่อยจริงๆ และฉันทำเครื่องหมายสถานที่นี้ในแผนที่ของฉัน อันที่จริงแล้ว ฉันมีจุดที่ฉันบันทึกเอาไว้หลายจุดบน Google Map ของฉัน ฉันสนับสนุนจริงๆ ให้คุณมองหาร้านอาหารเล็กๆในท้องถิ่น หรือร้านอาหารริมทางอยู่เสมอ ต่อมานะครับได้บอกเอาไว้ว่า คุณคิดถูกแล้วที่แค่เดินไปรอบๆ แล้วสุ่มเจอเพชรเม็ดงามในกรุงเทพ หลังจากลองทำตามคำแนะนำของคุณ ซึ่งล้วนแล้วแต่ยอดเยี่ยมจริงๆ ฉันก็เริ่มเดินไปรอบๆ อย่างไร้ทิศทาง ตามซอยในกรุงเทพ เพื่อค้นหาร้านอาหารเล็กๆที่อร่อย ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า ส่วนที่ดีที่สุดของกรุงเทพ ไม่ใช่สถานที่หรูหราหรือสถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นผู้คนและอาหารข้างถนน ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีชีวิตชีวามากที่สุด ขอให้อร่อยกับอาหารไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่า ฉันดูวิดีโอของคุณ ฉันก็อดที่จะหิวตามคุณไม่ได้ ฉันมากรุงเทพเพื่อใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ และเพื่อทำให้ชีวิตของฉันมีชีวิตชีวาขึ้น ประเทศไทยเป็นประเทศที่เยียวยาจิตใจของฉันได้มากที่สุด ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า ฉันพนันได้เลยว่า คุณจะไม่มีทางหาอาหารริมทางที่อร่อยได้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือแม้กระทั่งในโลก แต่คุณจะหาอาหารริมทางที่อร่อยอร่อยในประเทศไทยได้ ประเทศไทยมีอาหารริมทางที่ดีที่สุดเพียงแห่งเดียว ความคิดเห็นต่อมานะครับได้บอกว่า ในประเทศไทย คุณสามารถหาอาหารมื้อละหนึ่งดอลลาร์ หรือ หนึ่งพัน ดอลลาร์ได้ ใช่ คุณสามารถหาที่พักราคา สิบ ดอลลาร์ หรือ สามพัน ดอลลาร์สำหรับหนึ่งวัน ประเทศไทยมีรูปแบบชีวิตทางเลือก ให้คุณได้เลือกหลากหลายเสมอ แต่สิ่งสำคัญที่ประเทศไทยให้บริการคุณเสมอมาคือ จิตใจของพวกเขา คุณคือครอบครัวของพวกเขาทั้งหมด คุณจะสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่คนไทยมีให้กับพวกคุณ ต่อมานะครับบอกว่า แกลี่ คุณทำให้ฉันหิวได้จริงๆ อาหารริมทางในประเทศไทยมันน่าทึ่งมาก และดูหน้าตาก็น่าทานจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า สวัสดีแกลี่ วันนี้เราไปตลาดพลูตามที่คุณแนะนำมา เราลองมาทั้งหมดแล้ว ส่วนที่ดีที่สุดคือตอนลงจาก บี ที เอส เราเห็นคุณกำลังจะเข้าไป เราจำคุณได้ทันที ฉันดีใจมากที่ฉันได้เจอคุณ อาหารในประเทศไทยไม่จำเป็นต้องหรูหรา ก็ทำให้อร่อยได้ ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า ฉันตกหลุมรักข้าวผัดต้มยำ ตอนฉันอยู่ที่ประเทศไทย มันดีมากๆ ฉันติดใจในอาหารริมทางของเมืองไทย หวังว่าฉันจะได้กินอีกครั้ง ต่อมานะครับได้บอกว่าทุกครั้งที่ฉันดูวิดีโอของคุณ หัวใจของฉันก็โหยหากรุงเทพ และโหยหาอาหารริมทางในกรุงเทพที่ฉันเคยได้กิน ฉันไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ของฉันได้ นี่เป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยม มันเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นผู้ขายซื่อสัตย์เช่นนี้ เขาได้เปิดเผยข้อมูลที่คุณถามเขาทั้งหมด จงออกไปทานอาหารที่อร่อยกันเถอะ ความคิดเห็นถัดมานะครับบอกว่า ยังมีร้านอาหารที่อร่อยอีกมากมายในกรุงเทพ ที่คุณยังไม่เคยเจอ และฉันก็ไม่เคยเจอ เพราะร้านอาหารริมทางมีอยู่ทุกที่ในประเทศไทย ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า แกรี่ คุณยอดเยี่ยมจริงๆ ฉันได้เอาวิดีโอของคุณให้เพื่อนที่เป็นคนไทยของฉันดู เขาบอกว่าคุณสั่งข้าวผัดต้มยำ ซึ่งความจริงคนไทยหลายคนยังไม่รู้จัก หรือเคยกินข้าวผัดต้มยำเลย แต่คุณรู้เมนูอาหารนี้คุณไม่ธรรมดาจริงๆ ความคิดเห็นถัดมานะครับบอกว่า ฉันเคยไปเมืองไทย และฉันก็เคยได้ไปลองชิมอาหารริมถนนในกรุงเทพ ตอนนั้นฉันสั่งข้าวราดแกง และข้าวผัดทะเล ความรู้สึกตอนฉันได้กินอาหารไทยริมถนนในเมืองไทยนั้น มันอร่อยมากๆ ซึ่งมันทำให้ฉันติดใจในอาหารไทยมากๆ ความคิดเห็นสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ ก็ได้บอกเอาไว้ว่า อาหารริมถนนก็มีความอร่อย ไม่แพ้กับในร้านอาหารที่หรูหราเลย เมื่อคุณได้ลองกินอาหารริมถนนแล้ว คุณจะติดใจเหมือนกับฉัน ฉันเป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่าย มันจึงเหมาะกับฉันมากๆ เป็นยังไงกันบ้างกับ อี พี นี้ครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่รับชมครับ